สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องครูเพ็ญเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานชื่อว่าดอกบัวเบญจาค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีเกสรบัว1ลูก ริบบิ้นกากเพชรนะคะ ยาว 45 เซน8 เส้น แล้วก็จะมีริบบิ้น กลีบ ยาว 40 เซน2คู่นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สอดริบบิ้นให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ หลังจากนั้นก็พลิกกลับด้านขึ้นมา เราก็จะทำกลีบบัวโดยยกริบบิ้นขึ้นแล้ว หักปลายริบบิ้นลงสอดเข้าไปในกลีบบัว ตามคลิปเลยค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เมื่อครบ8เส้นแล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็จะสอดเก็บ ริบบิ้นโดย สอดผ่าน3ช่อง สอดให้ครบ8เส้นนะคะ ครบ8เส้นแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำในกลีบถัดไปเลยค่ะ ยกริบบิ้นขึ้นมา หลังจากนั้นก็ตวัดปลายริบบิ้นลงตามคลิปเลยนะคะ ในชั้นนี้นะคะ เราก็จะทำกลีบบัว เล็กๆ ใช้มือกดลง เราจะทำวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครจะถนัด ริบบิ้นก็จะมีพันนิดนึง สอดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ครบ8เส้นเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาจัดให้มันสวยงามนะคะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมา แล้วสอดเก็บ ริบบิ้นโดยสอดผ่าน3ช่องเช่นเคย ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านขึ้นมา ต่อมาเราจะทำกลีบบัวชั้นถัดมาเลยค่ะ พับให้เหมือนกลีบบัว ชั้นแรกที่เราทำเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ รอบนี้จะทำง่าย ทำให้ครบ8เส้น เหมือนกันเลยค่ะ ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ จัดให้สวยงาม หลังจากนั้นเราจะมาทำกลีบถัดมายกริบบิ้นขึ้นมาหมุน1รอบ แล้วพับ ตวัดปลายลงนะคะ ตามคลิปเลย หลังจากนั้นเราก็สอดเข้าไปในช่องข้างหน้า ถ้าสอดถูกวิธีนะคะ ริบบิ้นปลายริบบิ้นจะอยู่ด้านล่างของริบบิ้นตัวถัดไปนะคะ หมุน1รอบ ตวัด ปลายริบบิ้นลงแล้วก็เสียบเข้าไปในช่องถัดไปเลยค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นนะคะเพื่อนๆ ใช้นิ้วโป้งดันประคองริบบิ้นนิดนึง กลีบก็จะออกมาสวยตามคลิปเลยค่ะ เมื่อครบเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะ ทำริบบิ้นรอบถัดไป รอบนี้เมื่อสอดเสร็จแล้วเพื่อนๆก็จัดริบบิ้นให้สวยงามนะคะ แล้วแต่เราจะชอบใครชอบแบบไหนก็จัดใช้นิ้วโป้งดันเล็กน้อย ดันกลีบเข้าไปเล็กน้อย กลีบของเขาก็จะสวยหวานละมุนเลยค่ะ สวยมากเลย ต่อไปก็ทำกลีบบัวถัดมาเลยค่ะ เป็นกลีบบัวเหมือนกลีบบัวปทุมมาเลยนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดเพื่อให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกมา แล้วก็ดึง จัดริบบิ้นให้สวยงาม จะวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดเลยค่ะ ใช้มือกด ริบบิ้นเพื่อให้ปลายริบบิ้นโผล่นะคะ เมื่อครบ8เส้นแล้วเราก็จัดให้สวยงาม แล้วใช้กรรไกรตัดปลายริบบิ้น ให้สั้นเลยนะคะ ถัดมาเราจะทำกลีบบัว ในชั้นนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้น2เส้นประกบกัน การที่เราใช้ริบบิ้น2เส้นประกบกัน จะทำให้กลีบบัวปทุมมาแข็งแรงสวยงามมาก สอดเข้าไปตามคลิปนะคะ กลีบบัวนี้เราตัดไว้แล้ว2คู่ เริ่มทำเลยค่ะ ทำเป็นกลีบบัวปทุมมาเช่นเคยนะคะ หักลงไปเป็นกลีบบัวต่อมาก็ สอดเข้าไป หน้าคู่ที่เราสอดไว้เมื่อสักครู่ ใช้นิ้วกดเล็กน้อยนะคะ รอบนี้ก็จะทำยากนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นริบบิ้นคู่ แต่รับรองเลยค่ะ ทำออกมาแล้วสวยงามมาก ในระหว่างที่ทำในรอบนี้นะคะ ก็จัดกลีบริบบิ้นไปด้วย เอาที่เราชอบเลยค่ะ ใครชอบแน่นก็ดึงแน่น ใครชอบ หลวมๆสบายๆก็ดึงเอาจัดเท่าที่เราชอบเลยค่ะ หักปลายริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอด ในรอบนี้ก็จะมีตัวช่วยนะคะ ใช้แหนบ ทำกลีบบัวปทุมมาเลยค่ะ ทำง่ายๆ ทำครบแล้วนะคะ ก็จะสอดเก็บริบบิ้น โดยจะสอดเข้าไปใต้ปลายริบบิ้นที่เราสอดไปครั้งแรกเลยนะคะ ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วเรียบร้อยริบบิ้นเส้นที่1คู่ที่1นะคะ ถัดมาคู่ถัดมาเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย หมุนกลีบแล้วสอดลงไป สอดยากนิดนึงนะคะ ปลายริบบิ้นเราสอดมาเยอะแล้วปลายริบบิ้นเขาก็จะงอนิดนึง ถ้าใคร สอดแล้วไม่สะดวกก็ตัดปลายริบบิ้นก่อนแล้วค่อยสอดก็ได้นะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ สอดเก็บริบบิ้น เรียบร้อยต่อมานะคะ เราก็จะทำการเก็บปลายริบบิ้นส่วนเกิน ใช้กรรไกรตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินออกเลยค่ะ เรียบร้อยสวยงามมากเลยค่ะ ดอกบัวเบญจา สวยงามมากเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ